8 หน้า 16 ตาสิ ไม่มีใครเคยทำกันมาก่อนต่างคนต่างไม่รู้
ที่นี่แปดหน้าแปดเศียรนี่มาอย่างไงฮะ
คือแปดหน้าเนี่ยมันต้องคือไอ้เกิดมาในโลกเรานะมันต้องมีทิศ
แปดทิศ
ถ้าไม่มีทิศเรา
อ๋อ
อ๋อ
ก็หลงทิศไม่รู้ไปทางไหน
อ๋อฮะ
ครับ
เนี่ยมันเป็นทิศมีทิศมีธาตุมีอะไรต่างๆมันอย่างนี้ ผมก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ เนี่ยไปลอกลายอันนี้มาใช่ไหมให้มันไม้ผม ก็ไปลอกมา ก็มาเป็นต้นแบบใช่ไหมก็หล่อปูนปลาสเตอร์สำหรับเป็น ทำเศียรหลักเมืองตกลงกันอย่างนี้ พอหล่อมาก็ทำพิธี ก็คือเชิญจตุคามรามเทพมา
ครับ
ว่า เอาเนี่ยเอาตกลงกันว่าเอา เศียรด้านขวา บานประตูด้านขวามาเป็นแบบ ก็ต้องมาหารือกันว่าจะเอายังไงแต่ว่าเพื่อจะนำไปสู่การเขียนเสาหลักเมือง ก็เอาองค์ที่หล่อขึ้นมาด้วยปูนปลาสเตอร์เนี่ยเอาไปในพิธีด้วย เนี่ยผมก็ พอทำพิธีจตุคามรามเทพผมก็ส่งเหรียญนี้ให้ เนี่ยท่านก็เอาไปกอด ไว้แนบอก เหมือนกับรักหวงแหนนักหนาเหมือนกับว่า ไม่ได้พบไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสนี่มานาน ปากก็บ่นว่าเนี่ยไอ้เพชรนิลจินดาพลอยทั้งหลายที่กูประดับไว้มันเอาไปหมด
อืม
เนี่ยมันเอาไปหมดแต่ว่าไม่เป็นไร เราทำขึ้นใหม่ได้เขาว่างั้น เนี่ย ถ้ามึงรับปากช่วยกูทำแล้วทำขึ้นใหม่ได้ช่างหัวมันเนี่ย ให้เอาเนี่ยไปทำเขาก็ลง อักขระอะไรเพื่อมอบให้ช่างเอาไปเขียนแบบ <coughs> แกะสลักใช่ไหม ทีนี้พอ เราเนี่ยเป็นเศียรอย่างนี้ให้แกะสลัก ไอ้พวกที่มาช่วยทำหลักเมืองเขาเห็นเข้า ใช่ไหมเขาอยากได้ เขาทำไงเขาต้องขอจตุคามเขาก็ทำ เนี่ยคิดค่า ไอ้ค่าเล็กๆน้อยๆองค์ละ99 บาทแล้วก็ทำมาให้อะไรมาให้ ขณะนี้องค์ไม่รู้กี่แสนอะไรนี่หาไม่ได้ด้วย
ที่เป็นหลอกปูนพลาสเตอร์เนี่ย
ปูปาเตอร์นะเนี่ยทำอย่างนี้
อ๋อ
ผมว่าเป็นแสนเป็นล้าน แล้วก็ไม่รู้จะหาที่ไหน
ไม่เคยเห็น
ไอ้คนที่มีก็ไม่ขายอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
นี่แหละคือ รูปลักษณ์หน้าตาของจตุคามรามเทพที่แท้จริง ไม่ใช่ที่นั่งอยู่ริมประตู
อืม อ๋อที่ ก็ครั้งแรกก็ไปทำ ตอนนั้นนับเป็นรุ่นหนึ่งหรือยัง
ไม่ได้นับเป็นวัตถุมงคลไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
อ๋อแต่มีคนที่มาร่วม
เฉพาะในกลุ่มที่มาร่วมทำหลักเมืองถ้าใครอยากได้ก็เอาไป ไม่มีสตังค์เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ถ้าจะนั่นก็คิดแค่99 บาท
อ๋อตอนนั้นทำสักกี่รูปฮะ
โอ้หลายร้อยหลาย มันหลายร้อยเศียรผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ
เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้หวงห้ามอะไรนะเพราะว่า
เป็นผงหรือเป็นปูนหรือเป็นอะไรฮะ
ปูนปลาสเตอร์ที่มันถูกๆอ่ะ
อ่ะทีนี้รู้ยังไงต้องเป็นไม้ตะเคียนตะเคียนเนี่ยฮะ
ครับ
คือไม้
คือองค์ท่านบอกทั้งนั้นเลย
ครับ
ว่าต้องเอาไม้ตะเคียน
คือต้องเข้าใจในเรื่องไอ้พฤษ พฤกษศาสตร์ใช่ไหมพฤกษศาสตร์เพราะว่าไอ้พันธุ์พฤกษาเนี่ยมันมีลำดับชั้นของมัน ตั้งแต่หญ้าแพรกชั้นต่ำชั้นเลวจนถึงพญาไม้ ใช่ไหมพญาไม้มันมีพญาไม้มงคลอะไรถ้าเราศึกษาเราก็จะรู้
ครับ
แล้วไม้ทุกชนิดเขาเรียกพฤกษชะตานำมาเปรียบเทียบกับคนใช่ไหม เนี่ย อาทิตย์เป็นรากจันทร์เป็นแก่นใช่ไหมพุธเป็นใบ ไอ้พฤหัสเป็นดอกผลอะไรต่างๆเนี่ยพระราหูเป็นด้วง เจาะชอนเขามี ทฤษฎีของเขา ทีนี้ คุณสำราญต้องดูไปดูต้นตะเคียนทอง เป็นพันไม้พิเศษที่พิสดาร
อันนี้องค์จตุคามบอกเลยต้องเป็นไม้ตะเคียนนะตะเคียนทอง
ทีนี้ คือผมรู้ไอ้เรื่องเหล่านี้อยู่แล้วผมก็บอก ต้องเอาไม้ตะเคียนทองใช่ไหมทีนี้ทำไมต้องไม้ตะเคียนทองเพราะไม้ตะเคียนทองสงสัยมันไปดูที่ต้น ใช่ไหมต้นมัน กิ่งก้านแผ่กิ่งก้านสาขาชั้นล่างสุดขึ้นไปจนบนสุดเนี่ยเหมือนกับฉัตร เหมือนกับฉัตร ใช่ไหมแล้วในต้นเขาเนี่ยจะมียางมีอะไร มอดแมลงไม่กินก็ไปทำลงทำเรือทำเสาทำบ้านอะไรต่างๆทีนี้ทำไมต้องไม้ตะเคียนทองใช่ไหม ในขณะที่ผมกำลังจะทำหลักเมืองนั้นพรรคประชาธิปัตย์มันก็หาเสียง
อืม
ช่วงชิงกับไอ้พวกนู้น เนี่ยรัฐมนตรีสัมพันธ์ทองสมัครนี่ก็พรรคประชาธิปัตย์เขาก็มาเสนอให้ที่ สร้างหลักเมือง ตรงที่อยู่นั่นน่ะใช่ไหม
อ๋อ
แล้วเขาก็เจตนาดี เขาเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษา เขาสามารถที่จะให้ ช่างศิลป์ของกรมศิลปากรหรือมหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งอยู่ในสังกัดของเขาเนี่ย มาช่วยทำได้ โดยใช้เงินงบประมาณนะว่าช่วยเหลือ หรือเราจะออกเงินให้บ้างเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่ง เขาก็เสนอด้วยความ หวังดีอย่างนี้ผมก็รับ อาจารย์จาก มหาวิทยาลัยศิลปากร เป็นคนบ้านท่านนั่นแหละหัวไซนั่นนะ
อืม
นามสกุลจารักอะไรผมจำชื่อก็ไม่ได้
ครับครับ
บ้านท่านเนี่ย 3-4 คนลงมาผมก็ไปเลี้ยงผมอธิบายฟังว่าผมจะสร้างหลักเมืองอย่างนี้ จะต้อง ทั้งเสาหลักเมืองทั้งต้นจะต้องประดับประดาด้วยศิลปะลวดลายของศรีวิชัย แล้วส่วนยอดก็จะต้องทำเป็นพรหม8 หน้า16 ตา แต่ว่า ตามแบบของ ศรีวิชัย12 นักษัตริย์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ไม่ใช่ฝ่ายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เหมือนที่อื่น ผมคุยกันไปคุยกันมานั่งคุยกันไปเขาบอกว่าไอ้ในมหาลัยเขาเนี่ยก็ไม่ได้เคยสอนเรื่องศิลปะศรีวิชัย เขาจะเน้นหนักเรื่องศิลปะไทยใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ศิลปะอะไรแต่อะไรเขาเนี่ย ทีนี้ ถ้าให้ทำอย่างนี้เขาไม่มีความสามารถจะทำได้ ใช่ไหมเขาไม่มีความสามารถจะทำได้ แต่เอาละถึงเขาทำไม่ได้และไม่ได้ถ้าจะให้เขาช่วยเหลือแล้วก็ได้ เป็นต้นว่าถ้าท่านจะเอาไม้กันเกลาก็คือไม้ตำเสาอะ เห็นไหม ไม้ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์อะไรต่างๆเนี่ยกรมศิลปากรมีเมืองไหนถ้าจะเอาไปทำหลักเมืองนี่เนี่ยขอไปเขาก็ให้ เห็นไหมผมบอกผมต้องการไม้ตะเคียนทองเขาบอกไม่มี ผมก็ขอไม้ตะเคียนทองมาสิเขาบอกก็ไม่มี ไม่มีเราก็ต้องหาเองอะทีนี้
อืม
นี่
อืม
เนี่ยเข้าใจอย่างนั้นเลยเนี่ย
ครับครับ
ก็ต้องหาเอง ผมก็บอกหาที่ไหนไม้ตะเคียนทองอย่างนี้ ก็ต้องทำพิธีถามจตุความมาเทพเขาอีกใช่ไหม ไอเราจะไปผมเนี่ยผมเป็นผู้กำกับ ใช่ไหมผมมีอำนาจ พรรคพวกเพื่อนฝูงผมเยอะไอ้เจ้าของโรงเลื่อยทั้งหลายในนครพรรคพวกผมเยอะ ถ้าผมจะไม้ตะเคียนทองพอผมบอกปุ๊บก็มาให้ปั๊บเลย เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามันต้นไหน
อืม
ที่เขาต้องการนะใช่ไหมไอ้ปลูกเรือนต้องตามใจผู้อยู่ใช่ไหมเนี่ยต้องปลูกอูต้องตามใจผู้นอนไอ้มันเราต้องถือประเพณีไทยอย่างนี้ผมก็ต้องถามองค์จตุคามรามเทพว่า แล้วจะเอาที่ไหนอ่ะ เขาบอกมึงอยู่เฉยๆเพียงแต่มึงออกปากบอกไปว่า จะทำหลักเมืองด้วยไม้ตะเคียนทอง
ครับ
แล้วไม้ตะเคียนทองนั้นอยู่บนภูเขาหลวง ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของพระธาตุ
อืม
แค่นี้เดี๋ยวเขาก็มาให้มึงเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็บอกนี่ไปสั่งคนไปเนี่ย
ไปโน่นนะฮะท่าศาลาเหรอ
ไม่ได้ผมท่าศาลามันผมก็ไม่รู้ไม้ตอนนั้นผมไม่รู้ไม้มาจากไหนนะ
นพพิตำอืมนั่นไม่ใช่
พอเราบอกไปอย่างนี้นะ ท่านก็ให้ไปทำพิธีเหมือนกับบอกเทวดาฟ้าดินที่วิหารหลวงวัดพระธาตุผมกำลังทำพิธีอยู่ ทำพิธีกันอยู่ขุนพันด้วยเลยทำพิธีกันอยู่ ไอ้คนก็มาบอกไอ้ทุม ชื่อปทุมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นกิตติสุพัฒน์อะไรไม่รู้ มันก็ยกพวกมา 4-5 คน มาหาผมที่วิหารหลวง เนี่ยถามหาผู้กำกับ ว่าไม้ผมหาเจอแล้ว แต่ว่าอยู่บนเขาตรงนั้นผมไม่รู้ตรงไหนก็บอกหาเจอแล้วแต่ว่า พอตัดแล้วเนี่ยลมมันพัดยังไงไม่รู้เลยไอ้พวกนี้ไปด่าแล้วไปว่าอะไรเขาไม่รู้เลยมันเกิดไอ้อาถรรพ์ขึ้นมามันตกลงไปอยู่ในเหวเอาเงือกไม่ขึ้น หมดปัญญาแล้วที่จะทำเอามาได้
อ๋อ
ทุกคนเนี่ยเป็นมือตัดไม้อาชีพของโรงเลื่อย ใช่ไหมแล้วก็มีรถจอหนังใช่ไหมที่จะวินขึ้นมาช้างเชอก็มีพร้อมหมดนะมันเอาไม่ขึ้นเนี่ยมันหมดปัญญาแล้วเนี่ยผมหาท่านเนี่ยทำให้ช่วย เอาไม่ไหวแล้วไม่รู้ทำไงเนี่ยผมก็บอกแกตุคามมาเรียกมาทำพิธีเขาก็เอาหมากเอาพลูเอาธูปเทียนอะไรอะไร ไปบอกมาเลย ให้เชิญเขามาเป็นหลักบ้านหลักเมืองหลักชัยของแผ่นดิน
อ๋อ
ต้องบอกเขาก่อนไม่จะอยู่ไปตัดเขาส่งเดชอย่างนั้นนั่น เขาบอกว่านี่ก็พาไปทำกันอะไรกันผมก็ไม่เห็นผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนนะก็ไปทำกัน แล้วก็อยู่ๆมาบอกว่าไม่ละ บอกไอ้ที่ยกไม่ขึ้นมันก่อนนะเนี่ย8 คนหามนี่สบายสบายเลยเนี่ยเอาขึ้นรถเนี่ยผมเอามาแล้วที่โรงเลื่อยเนี่ยผมมาเปิดปีกให้ท่านไป
อืม
ทำพิธีเอามาเชิญมัน
อืม
หลักเมืองได้เลยเนี่ยก็เชิญผมไป ไอ้ที่นี้เราในทาง พุทธศาสนานะเราก็ เห็นว่าพระสงฆ์องค์เจ้ามีบทบาทสำคัญ ผมก็ให้ สมเขียดอาจารย์เขียดเนี่ยเฮ้ยมึงไปนิมนต์ พระเกษมท่านเกษมวัดชะเมามาให้ไป สวดชยันตงชันโตไม้ตะเคียนทองก่อนจะเอาเข้ามงเข้าเมืองไงมะเราก็ต้องเอาไอ้เนี่ยไอ้ใบกล้วยทอง เนี่ยต้องเอาใบกล้วยทองใบตองไงมะ ไอ้กล้วยน้ำว้าไม่เอา ใบกล้วยทองมาห่มมาปิดเนี่ยให้เกียรติเขาอ่ะ เนี่ยเขาทำไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวปิดแล้วก็ไปนิมนต์ เนี่ยพระเกษมให้มาสวดชยันโตให้เป็น อวยชัยให้พรสำหรับจะเชิญเสด็จไป เป็นเสาหลักชัยของเมืองนครศรีธรรมราช
อืม
ก็เชิญพระมา นิมนต์พระมาท่านเกษมมาทำในรูปผมมี มาผมน้ำมนต์ทำเป็นโต ก็ เอาเสา เสร็จก็เชิญเสาเอาขึ้นรถแห่เข้าไปในเมืองนะแห่ในเมือง อยู่มา 4-5 วัน พระเกษมก็มาหาผมที่บ้าน บอกผู้กำกับช่วยผมที เนี่ยผู้กำกับนิมนต์ผมไปเที่ยว สวดไอ้ หลักไอ้ในเสาไม้ตะเคียนทองอ่ะ เนี่ยเขาหาว่าผมสวดผิดสวดถูกมันหลอกไม่ได้ผีหลอกพระนะไม่ได้หลับได้นอนนะ ผมจะบ้าตายแล้วบอกนี่7 วันไม่หลับมันพอนอนมันหลับมันเป็นด่ามันปนปี้หมด พระอะไรสวดเลยไม่ถูกต้องไม่ต้อง พระผีแบบระบาดพระ ผู้ขับช่วยผมนะเหมือนกันผมบ้าตายแล้วนะ ว่าผมก็ต้องเอาธูปเทียนดอกไม้ไปบอกมันอย่าไปยุ่งเราไปรังอย่าไปรังควานเขา เนี่ยเขาได้หยุดกันเลยนะนี่เอามา
อืม
ไม้ตะเคียนทองมาสำหรับเนี่ยทำอันนี้ เห็นไหมนี่อย่างนี้
ครับครับ
ผีหลอกพระ
อืม รวมความแล้วนี่อันนี้เราถ้ารวบรัดแล้วนี่ ใช้เวลา สร้างทั้งหมดนี่ กี่เดือนกี่ปีฮะ
คือเวลาที่จะสร้างหลักเมืองนะพอเราทำเอาไม้มาแล้ว
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำ ก็คือต้องเผาดวงชะตาเมืองเดิม
อ๋อฮะ
อืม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 
ใช่ไหม เผาชะตาเมืองเดิมซึ่งมันเป็นเรื่องที่พิสดารพันลึกแล้วเราก็ไม่เคยทำแต่ว่า มันก็เกี่ยวกับว่ามันต้องมีความกล้าหาญอะไรๆผมว่าใกล้ๆจตุคามรามเทพก็คงเลือกแล้วไอ้บ้านี่มันไม่กลัวใครทั้งนั้นไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเนี่ย ก็เลือกผมให้มาทำหลักเมืองที่เวลามาเผาดวงเมือง มันต้องเผาในป่าช้า
อืม
ตามวันเวลาที่กำหนดคือเวลาต้องตี 1กลางคืนในป่าช้า แล้วให้เผาที่วัดชะเมาไม่ใช่เผาที่เมนที่เขาเผาศพธรรมดา ที่เขาเผาชาวบ้านน่ะเชิงตะกอนน่ะ
ครับ
ตี 1คนก็หลับก็นอนหมดแล้วเนี่ยพวกผม4 5 6 คนน่ะ ต้องไปทำพิธีเผาดวงเมืองตามที่จตุคามเทพเขาขอร้อง ไปในป่าช้านั่นน่ะ ปากใต้ฝนมันตกบ่อยมันมืดมันเย็นมันครึ้มมันน่ากลัว
อืม
แล้วจตุคามแล้วก็เข้าไปเขาก็เอามีด ขีดวงไว้ สั่งพวกนี้มึงอยู่ในนี้เนี่ยออกไปนะออกไปกูไม่รับประกันมึง ผมคนเดียวออกไปได้ เดี๋ยวมึงกับกูไปทำกันตรงนู้น ไปทำที่เชิงตะกอนเผาผี ซึ่งขี้เถ้า ที่เขาเผาศพแล้วไม่ได้โกยออก
เต็ม
ถึงแข้งผมอ่ะผมเดินลุยไปในนั้นอ่ะ
ฮะ
ไปเผากัน เผาจุดไฟลุกขึ้นมา จตุคามแล้วก็รำมีด รำมีดสั้นนะ
อ๋อ
รำมีดรอบกองไฟแล้วนะนักรบโบราณนะ รำมีดสั้นรอบกองไฟแสดงท่ามันเข้าสังหารศัตรูมันรำท่าน่ากลัวมากเลย ผมก็นึกเสียวเหมือนกันนะ ไอ้พวกที่อยู่ในวงล้อมเนี่ย ตอนหลังเขาบอกผมว่านี่เขาได้ยินเสียงม้าศึกได้ยินเสียงช้างศึกได้ยินเสียงอาวุธที่มันลบรากันฆ่าฟันกันเนี่ย ตกใจมากเขากลัวมากเขาไม่เคย พวกพ่อค้าทั้งนั้นเขาไม่เคยประสบการณ์เขากลัวมา ว่าเขาจ้องทุกคนจ้องดูเลยถ้าท่านวิ่งผมวิ่งกันหมดเลย เนี่ย ก็ดูว่าท่านเมื่อไรท่านไปผมไปด้วยเนี่ยกลัวกันมันได้ยินกระทึกคึกโครมไปหมดเนี่ยนี่ผมก็ทำจนเสร็จเผาจนเสร็จเนี่ยเผาดวงเมือง เผาดวงเมืองเสร็จก็ต้องเอาขี้เถ้าที่เผาไปลอย ทะเล เนี่ย ทำกันฮะต้องทำตามขั้นตอนอย่างนี้
ครับ